เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการให้อาหารปลานะคะ นี่รำข้าวเห็นไหม รำข้าวนี้เราก็ได้จากการสีข้าวที่บ้านนะคะ ไม่เสียนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง เนี่ย คิดค้นมาจากใส่นี่ก็ วิธีการ
เบิ่งใน YouTube มึง
เนี่ย
มีหลายแบบเพื่อเขาเฮ็ด ทดลองไปเรื่อยๆนั่นนี่ปลามันสิได้กินเบิด
อืม
แต่ถ้าวันต้องไปใช้เนี่ยแล้ว
<laughs> นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ มา นี่นะคะ คือวิธีการให้อาหารปลา เห็นไหม แล้วก็หย่อนเลยค่ะทีนี้ อ่ะ
มันมามาละ
เดี๋ยว
ไปไก่วะมันมาก็มันตื่นคนเหมือนนั้นแหลมกัน
เอ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมทุกคน
ต้นไม้ก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มตัวนี้ มันย่านคนตัวนั้นมันพอนั่นครับมัน
เห็นไหมคะ
เขามาหลายคนจะมาใส่เอา โอ้นี่มัน ท่านขอหลาย
โหเยอะมากเลยอะ เห็นไหมคะทุกคน